Get low, get, get, get low, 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 get, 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 get low when the whistle go.
ใจหนึ่งใจหนึ่ง
เลยเลยมาเลยมาแล้ว
ใจหนึ่งใจหนึ่ง ใจหนึ่งใจหนึ่ง
เฮีย556677ไอ้สัส ช่วยผมเลย567ไป
ว่าไง
เซิร์ฟไม่อยาก
ไอ้เงียบแล้วมันนี่ เป็นเงียบ
เราเพื่อนเรา
เฮ้ยทนายดิทนายอยู่ตรงไหนแรกพี่
กูไม่โดนหรอก เรามอตัวนึง ตายแล้ว
สามปีอ่ะ
ตาย
ใจหนึ่งใจหนึ่งนอนอยู่หน้าบ้าน
ดันเข้าไปนะครับ
ใจ
รถเตอร์ระวังนะ สวยพี่ชายแตกแล้ว
ไปพี่ดันช่วยเพื่อนมา
ยิงกูมาเหี้ยเก่งใจกูหน่อยเถอะ
ใจหนึ่งใจ
มา
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
เริ่มใหม่แล้วพี่ชาย
พอเลยใช้ฮันนี่พี่
ใจ
โอ้โหคน โอ้ยสามคนพี่
แตกหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกแตกหนึ่ง
เข้าเมืองเลยพี่
พลิกแตก แตกหมดพี่ แตก ยังพี่ เรียบร้อย
อยู่บนรถเหรอ
ใช่พี่
ผมรอให้
โอ้ แดงหนึ่งแตก
เมื่อกี้ผมอยู่บ้าน
<laughs>
อย่าบังผมอย่าบังผม
ตอนนั้นผมตกอยู่กลางเขา
แตกสองแตก
ไปอีก
แตกก้อนหินแตก
มาข้างหลังยิงยิงยิงไม่ได้หมดแล้ว
แตกแตก
ไปเอาคืนไปยังไง เฮ้ยใครอยู่บิวเนี่ยนิวหักเด้อ ขวาขวา
แตก
รั้วนอกครับรั้วฝั่งซ้ายรั้วฝั่งซ้ายมาได้หนึ่ง
แตกแตก
เต็มเลยครับ
อันโกงยิงครับ
โอ้ย SVD เย้
EX9
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ครับฮัลโหล
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ตายเลยเหี้ยเมื่อไหร่จะตายสักทีวะ
Get, get, get low when the whistle go.